รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วย
นะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกนะครับประจำเดือนกรกฎาคมเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะชาวราศีพิจิกก็จะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระอังคารเนาะนะเดือนนี้ดาวพระอังคารจะเดินทั้งหมดสองราศีเอาล่ะเรามาดูในช่วงของ ต้นเดือนก่อนนะครับก็ยังคงอยู่ในราศีกรกฎนะเขาเรียกว่าตนุรักเราเองอยู่ในราศีกรกฎแล้วได้ตำแหน่งนะครับอุดมเกณฑ์นะ นั่นหมายความว่าตัวของเราเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับมีโอกาสที่จะสำเร็จค่อนข้างจะสูงเลยนะครับนะและอยู่ตรงนี้นะครับไปจนถึงวันที่ยี่สิบนะนะจะย้ายไปในราศีสิงห์เนี่ยนะครับในวันที่ยี่สิบนะนะครับเวลานะ สิบหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนตอนที่เราอยู่ในราศีกรกฎนะสุภะเนี่ยในวิชาโหรเนี่ยแปลว่าความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จความดีงามความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้านะครับนะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะนะครับประสบผลสำเร็จค่อนข้างจะสูงเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตัวของเราเองนะครับก็ยังกุมนะอยู่กับดาวพระศุกร์นะครับ คือดาวพระศุกร์เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าท่านเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะถ้าว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยมาอยู่ในเรือนของ ทับตัวเราเองนะก็จะส่งผลให้ตัวเราเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ครองหรือแม้แต่แฟนนะที่คอยมาช่วยเหลือนะครับทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จในวิถีชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอุปถัมภ์ค้ำจุนในเรื่องต่างๆนะครับคุณมีเกณฑ์นะนะครับเพราะว่าดาวพระศุกร์ตำแหน่งเนี้ยนะแปลว่า คู่ครองหรือคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะพอมากลุ่มกับตัวเราแล้วตัวเราเราเองเนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยนะอุดมก็แปลว่าความเจริญก้าวหน้านะครับเกณฑ์ก็คือเกณฑ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองนะครับนะก็นั่นหมายถึงว่าตอนนี้แล้วเป็นคู่มิตรด้วยดาวพระศุกร์เองก็ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า ช่วงเนี้ย วันที่หนึ่งเนี่ยจนถึงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเนี่ยตัวของเราเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะนะครับมีชื่อเสียงมีโอกาสที่จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะฮะมีเกียรติมีเกียรติยศหรือทำอะไรเนี่ยไปเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะสูงเลยไอ้ตรงเนี้ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตอนที่ดาวของเราเองเนี่ยย้ายไปอยู่ในราศีสิงห์นะครับตอนอยู่ในราศีสิงห์เนี่ยก็ต้องบอกว่า นะฮะตัวเราเองเนี่ยนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของการงานคำว่าตนุกัมมะความหมายก็คือว่าตัวเราเองเนี่ยสามารถนะฮะที่จะได้รับผลดีเกี่ยวเรื่องของกิจการร้านค้าธุรกิจนะครับหรือเอ่อเกี่ยวกับวิถีชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับค่อนข้างจะดีเลยและตำแหน่งนี้นะครับก็ต้องบอกว่าได้เป็นตำแหน่งของดาวยงยศนะ นะครับของดาวพระอังคารอยู่ในราศีสิงห์เนี่ยได้ตำแหน่งดาวยงยศก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับแล้วดาวอังคารเนี่ยเวลาอยู่ในเรือนของกัมมะเนี่ยก็จะเป็นคนที่ขยันขันแข็งนะครับนะเวลาทำงานทำการอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อกล้าได้กล้าเสียแต่ก็ด้วยดาวที่ให้คุณนะนะนะครับก็มีเกณฑ์ที่เราจะขยันขันแข็งและทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับค่อนข้างจะสูงเลยนะและดาวพระศุกร์เองก็ตามมาอยู่ด้วยนะไม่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 ได้ ไม่ได้ไม่ตามนะตามมาอยู่ด้วยแต่ดาวพระศุกร์เนี่ยจะตามมาในวันที่ออกมาวันเดียวกันเลยวันที่ยี่สิบนะแต่มาตอนตีสามสองนาทีนะครับนะก็ต้องบอกว่านะฮะดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็ยังตามมาอีกเท่ากับเดือนนี้นะครับไม่ว่าจะเรื่องของความสำเร็จอุปถัมภ์ค้ำจูนนะเกี่ยวเรื่องของการงานเนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณจะได้คู่ค้าคู่หุ้นส่วนนะครับคู่สัญญาหรือคนที่มีปฏิสัมพันธ์กับคุณในเรื่องต่างๆเนี่ยนะค่อนข้างที่จะราบรื่นนะค่อนข้างที่จะสนิทสนมถ้าเกิดตัวคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะไป ทำเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะครับก็ให้นึกถึงนะฮะคนที่เคยสนิทกันมาก่อนให้นึกถึงเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องหรือคนที่เรารู้สึกสนิทใจนะฮะจะให้ผลดีเกี่ยวเรื่องของธุรกิจการค้านะบางทีอาจจะมีการร่วมหุ้นร่วมทุนกับญาติพี่น้องนะกับคู่ครองนะกับคนที่สนิทสนมอะไรนะด้วยอิทธิพลของดาวที่เป็นคู่มิตรนะครับก็จะส่งผลช่วยนะครับและดาวพระศุกร์ตำแหน่งนี้อยู่ในเรือนของนะครับ กัมมะสำหรับคนที่นะฮะจะอยากจะเริ่มทำธุรกิจนะอะไรยังไงเนี่ยก็ให้ทำธุรกิจเกี่ยวในเรื่องของสถาบันการเงินนะความสวยความงามนะดาวศุกร์นะเป็นตัวแทนนะหรือเกี่ยวกับความสุนทรีอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้สามารถทำได้นะครับก็ก็สามารถจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานและดาวคู่มิตรเนี่ยมาอยู่กันลักษณะประมาณนี้ถือว่าให้คุณนะและยังมีอะไรอีกยังมีดาวพระเกตุเข้าไปเกี่ยวด้วย นะครับดาวพระเกตุเนี่ยนะท่านไม่มีดาวท่านไม่มีเรือน ท่านไม่มีบ้านของท่านเองนะนะท่านมักที่จะแฝงเรือนที่เจ้าเรือนอยู่ก็คือดาวพระอาทิตย์ นะท่านจะแฝงไปอยู่ในเรือนของสุภะนั่นหมายถึงว่าดาวพระเกตุของคุณเองเนี่ยนะจะให้ผลดีนะหนึ่งเลยพระเกตุทับลัคนาคุณเองจะเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นนะครับนะแล้วก็จะเป็นคนที่มีจินตนาการนะครับค่อนข้างที่จะ โอเคเลยนะครับนะแล้วดาวพระศุกร์เองนะเออโทษทีดาวพระเกตุเองยังไปกุมอยู่กับดาวเจ้าเรือนคู่ครองด้วยนะก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของความหงุดหงิดนะเกี่ยวเรื่องของคู่ครองหรือถ้าคุณมีจินตนาการไปในในทางที่มันไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะบางทีมันมันค่อนข้างจะวุ่นวายบางทีขี้หึงมากนะแล้วก็บางทีมีความวิตกกังวลมากนะเขาเรียกว่าคือดาวพระเกตุเนี่ยก็เป็นดาวที่จินตนาการมากนะบางทีต้องการให้คนเอาใจใส่นะบางทีก็ต้องการให้เขารักเรามากๆอะไรประมาณนี้นะเราเองก็เลยมีความรู้สึกว่าบางทีถ้าเกิดจริตเรามันไม่ชอบประมาณนี้เราก็อาจจะหงุดหงิดได้นะครับแต่โดยทั่วๆไปเนี่ยดาวพระเกตุเองเนี่ยแฝงเรือนไปถึงดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยที่เป็นสถิตอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมหรือฝึกจิตดีๆนะครับนะก็คิดอะไรหวังสิ่งใดเนี่ยมักที่จะสำเร็จนะครับก็ เขาเรียกเป็นช่วงที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ถึงตัวนะครับต้องบอกเลยถึงตัวเพราะว่าเกตทับลักษณ์และดาวเจ้าเรือนเนี่ยไปดี นะเราก็สามารถที่จะขอพงขอพรเกี่ยวเรื่องต่างๆเนี่ยอันเนี้ยได้เลยนะครับนะอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะอันนี้ก็คือแค่เฉพาะตัวเรานี่ก็รอเข้าไปสี่ดาวแล้วนะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรือนของการเงินกันหน่อยนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับก็คือนะครับอยู่ในราศีธนูเนาะนะเขาเรียกว่าดาวกระดุมพระนะตอนนี้วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับนะถ้าเราอ่านตามตัวเนี่ยนะครับกระดุมพระก็แปลว่ามากพันธุก็แปลว่า บ้านหลักทรัพย์ที่ดินที่อยู่อาศัยนะครับแล้วตรงนี้ก็ต้องบอกว่าดาวพฤหัสตรงตำแหน่งเนี้ยเขาเรียกว่ายังได้ตำแหน่งนะ ปทุมเกณฑ์ปทุมก็แปลว่าดอกบัวที่แปลว่าหอมนะคุณมีเกณฑ์ที่จะหอมเกี่ยวในเรื่องของหลักทรัพย์นั่นหมายถึงว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้บ้านได้รถนะถ้ากรณีทักษา ปีนี้ของคุณเป็นสีนะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้นะครับหรือเป็นมนตรีก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนช่วยผลักดันให้สำเร็จนะครับถ้าเป็นเดชสีมนตรีอะไรประมาณนี้นะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พวกบ้านได้รถอะไรต่างๆเนี่ยนะค่อนข้างจะโอเคเลยหรือแม้แต่การศึกษาแม้แต่การเรียนรู้อะไรต่างๆดาวพฤหัสอยู่ในภพที่สี่เนี่ยปทุมเกณฑ์เขาเรียกว่าจะรู้ลึกรู้จริงนะครับศึกษาอะไรก็จะแตกฉานนะครับก็จะเก่งนะครับแล้วดาวเนี่ยก็ไม่มีอะไรไปสัมพันธ์ด้วยนะครับนะก็ถือว่าโดนได้เต็มๆเลยและดาวพฤหัสเองเนี่ยยังเล็งดาวที่เป็นสุภเคราะห์นะพฤหัสเล็งกับดาวพระศุกร์เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าให้คุณนะนะครับนะเล็งถึงกันเนี่ยนะครับนั่นหมายถึงว่าการเงินการทองคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้จากคู่ครองด้วยนะเพราะไปเล็งกับดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับแล้วดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเองนะครับนะยังไปเล็งกับดาวอังคารคือตัวของคุณเองนะครับการหาเงินหาทองเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์เนี่ยนะคุณจะโดดเด่นในเรื่องของมีคนช่วยเหลือมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลือแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ตัวคุณเองเนี่ยโชว์ศักยภาพด้วยว่าตัวเราเองเป็นคนที่เก่งนะเราทำงานได้นะขอให้หัวหน้างานหรือเอ่อคนที่นะไว้วางใจเราเนี่ยมอบหมายถ้าเป็นลูกค้านะก็มอบหมายให้เราทำงานอะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วดาวไปสถิตอยู่ในเรือนของกัมมะเนี่ยทั้งเรือนเลยกัมมะเนี่ยเล็งกับดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยผมบอกได้เลยว่าชาวราศีพิจิกนะครับนะก็ต้องบอกเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ค่อนข้างที่จะ โอเคเลยนะครับโอเคเลยนะครับนะอ่ะนะครับก็ถือว่าเรื่องการเงินไม่มีปัญหาอะไรนะก็มีเกณฑ์ที่จะราบรื่นแล้วแล้วได้เยอะด้วยนะเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์อะไรต่างๆบางคนก็มีการขยับขยายนะเกี่ยวเรื่องของที่ดินบ้านรถซื้อเพิ่ม มาขายไปเลยเนี่ยได้หมดเลยนะครับมีเกณฑ์ที่ประสบผลสำเร็จอยู่นะครับเอาละต่อไปดาวเจ้าเรือนคู่ครอง นะดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยคือดาวพระศุกร์เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาดาวที่ลอยไปดีก่อนดาวที่ลอยไปเนี่ยดันลอยไปได้ตำแหน่งนะคือดาวพระราหูเองเนี่ยเป็นเจ้าเรือนพันธุนะพันธุก็แปลว่าหลักทรัพย์บ้านที่ดินที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆนะนะครับการก่อร่างสร้างตัวเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตานีอันนี้เล็งแล้วต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ไม่มีดาวอะไรมาเกี่ยวข้องเลยนะสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยหลังจากที่เจอจันทรุปราคาเข้าไปนะแล้วก็เจอดาวอาทิตย์เจอดาวพุธเจอโอ้โหโหอีลุงตรงนางอ่ะนะต้องบอกเลยเคยอะไรที่มันแย่ๆเกี่ยวเรื่องของในเรือนปัตตานีอะไรนะ เดี๋ยวมันลดลาและเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มที่จะโอเคขึ้นแล้วเป็นนินิมิตหมายที่ดีแล้วนะราหูพระราหูเล็งลัคนาสำหรับราศีพิจิกเนี่ยอันนี้ไม่ให้โทษนะครับเขาเรียกว่าได้ตำแหน่ง นะ องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์องค์เกณฑ์ก็แปลว่าสูงส่งนะสูงส่งที่สุดในเรื่องของดาวนั้นภพนั้นเรือนนั้นนะก็สำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยก็จะโดดเด่นเรื่องของหลักทรัพย์เนี่ยอันนี้ได้แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น นะอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับทีนี้เล็งละแต่ถ้าเกิดคนไหนปีนี้พระราหูเป็นการกินีก็ให้ระวังนะครับบางครั้งอาจจะถูกหลอกนะนิดนึงมันมันจะพลิกนะเพราะเดิมเดิมทีราหูเนี่ยเล็งลัคนาเนี่ยเขาจะเรียกว่าพินทุบาทอยู่แล้วแต่ว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยจะมีภูมิคุ้นกันเพราะว่าได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์แต่พอเป็นการกินีจรปุ๊บมันจะพลิกนะก็จะกลายเป็นว่า เป็นเหมือนพินทุบาทนะก็ต้องระมัดระวังเรื่องคู่ครองเอาแต่ใจตัวเองนะทำอะไรไม่ได้ดังใจก็มีการวีนมีการเหวี่ยงคือตามนิสัยคุณหนูเอาแต่ใจอะไรประมาณนี้เลยนะหรือคุณชายเอาแต่ใจอะไรประมาณนี้เลยนะครับในกรณีที่เป็นการกินีจรนะต้องบอกต้องบอกอย่างนี้นะแต่เอาละก็ต้องบอกว่าตอนนี้ดาวเดินค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งโล่งภัยและไม่มีดาวอะไรมาเกี่ยวข้องแล้วก็ถือว่าพระราหูเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่อย่างสงบสุขแล้วนะไม่มีดาวอะไรมายุ่งด้วยก็ถือว่าถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคเลยนะครับนะเอาละนะส่วนดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยก็วิ่งไปสองอันนะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปัตตานีนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีกรกฎนะตอนอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยอันเนี้ยอยู่ อยู่มาอยู่มานานแล้วนะจะย้ายไปอีกทีเนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบนะแต่เราดูตอนนี้ก่อนตอนที่อยู่ตรงนี้นะ คือตอนที่อยู่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่า คือดาวเนี่ยนะปัตตานีไปอยู่ในเรือนของสุภะเนี่ยนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองนะ ถ้าเป็นคนที่เกเรนะมีเกณฑ์ที่จะกลับเนื้อกลับตัวนะจากคนที่เคยคิดไม่ได้เคยทำนู่นเคยนี่ทำแต่ให้เราเสียอกเสียใจนะเขามีเกณฑ์ที่จะคิดได้นะก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในลักษณะข้อคิดนะหรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ไก่เกลี่ยให้นะบางทีเป็นสามีภรรยากันทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรประมาณนี้นะอาจจะมีคนกลางผู้หลักผู้ใหญ่นะมาช่วยหรือเขาเองอาจจะไปฟัง ธรรมะหรือไปทำอะไรประมาณนี้แล้วทำให้เขากลับใจเห็นคุณค่าอะไรประมาณนี้นะก็มีเกณฑ์เหมือนกันเพราะคำว่าปัตตนิเนี่ยแปลว่าคู่คู่ครองนะ คู่ค้าคู่สัญญาทีนี้สุภาพแปลว่าความเจริญนั่นหมายถึงว่าคู่ครองของคุณเองเนี่ยนะถ้าตอนเนี้ยนะเป็นคนที่ไม่เอาไหนนะครับหรือเป็นคนที่ยังฝากผีฝากไข้ไม่ได้เลยประมาณเขาเริ่มมีเกณฑ์นะที่จะ ปรับเนื้อปรับตัวนะทำตัวดีนะทำตัวน่ารักขึ้นนะจากที่มีนิสัยไม่ดีอะไรต่างๆก็มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกงี้นะคุณจะต้องดูที่พื้นดวงเดิมของเขาด้วย นะครับนะเพราะว่าบางคนเนี่ยในจริตเดิมเนี่ยเขามีเกณฑ์ที่จะ สามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยดีได้นะแต่บางบางดวงก็คือมันมันอีกอย่างหนึ่งอะนะฮะอะไรประมาณนี้นะนะครับนะก็ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์นะแต่สำหรับคนโสดเนี่ยผมมองว่าเวลาดาวเจ้าเรือนปัตตานีมาสุภะเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศพวกฝรั่งฝรั่งหรือมีการติดต่อกันนะครับนะไกลๆนะคือคนที่อยู่ไกลๆเนี่ยมีการติดต่อมีการจีบกันมีการอะไรกันประมาณนี้นะนะได้รูปแบบต่างๆนะอาจจะเป็นสื่อออนไลน์อาจจะเป็นแอปอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับมันก็มีเกณฑ์นะอันนี้ต้องบอกว่างี้นะครับมีเกณฑ์ เอาละนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับดาวก็จะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนกัมมะปัตตนิกัมมะเนี่ยนะก็บางคนถ้าเป็นโสดเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะ มาอยู่ด้วยกันได้นะนะครับอาจจะแบบว่าชอบพอกันนะแล้วก็เอ่อคบพอสมควรแล้วล่ะนะถึงเวลาแล้วก็มาอยู่ด้วยกันก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะเขาเรียกว่าเอ่อมาแชร์ค่าห้องกันอ่ะแบบประมาณว่าเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอยู่ก่อนอยู่ก่อนแต่งแต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นเรื่องปกติแล้วล่ะนะเรื่องอยู่กันแต่งนะอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือปัตตนิกรรมะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วตอนนี้อาจจะมีการคิดเกี่ยวเรื่องต่างๆนะอยากจะเพื่อทำให้เอ่อเกิดความมั่นคงในชีวิตอาจอยากจะร่วมมือกันทำนู่นทำนี่อาจจะไปกู้บ้านก็ได้ซื้อบ้านก็ได้หรือซื้อบริษัทก็ได้หรือสร้างโรงงานอะไรก็ได้เพราะอย่าลืมว่า ดาวพฤหัสตอนนี้อยู่ในเรือนพันธุนะฮะไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์อยู่แล้วนะคุณมีเกณฑ์ที่จะก่อร่างบริษัทนะร่วมกับคู่ครองคุณก็ได้หรือร่วมกับคนที่คุณสนิทนะอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ถือว่าโอเคแหละและดาวตรงเนี้ยเป็นดาวคู่มิตรถ้าจะร่วมก็ร่วมกับคนที่รู้จักกันมานานๆนะฮะดีดีกว่าเริ่มกับคนใหม่นะเพราะว่าดาวตรงนี้เป็นดาวคู่มิตรก็ถือว่าจะให้คุณกว่านะครับเอาละต่อไปเรามาดูในเรือนของการงานกันบ้าง นะครับดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยคือดาวพระอาทิตย์นี่นะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนการงานนะในช่วงของเดือนนี้นะท่านก็จะอยู่สองราศีนะอ่ะอยู่ในราศีเมถุนก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าตอนที่อยู่ในราศีเมถุนเนี่ยคุณอาจจะเบื่อเซ็ง เซ็งนิดนึงนะไม่ไม่ไม่ได้นิดหรอกเซ็งค่อนข้างจะเยอะนะเพราะเวลาดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยนะครับไปอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยเขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะเกี่ยวกับการงานเบื่องานเซ็งงานหรือมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่ทำงานหนึ่งอย่างนะก็โยกย้ายไปทำงานอีกหนึ่งอย่างนะหรือทำงานที่หนึ่งก็ต้องเดินทางไปอยู่อีกที่หนึ่งอยู่จังหวัดหนึ่งหรือไปดูงานไปศึกษางานนะมันออกได้หมดเลยนะอันนี้ต้องต้องอยู่ในพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยว่าถ้าพื้นดวงเดิมของคุณเองเนี่ย ดาวมันไม่ค่อยเข้มแข็งท่านไม่ค่อยเข้มแข็งเกี่ยวเรื่องของการทำงานนานๆอะไรประมาณนี้บางคนเนี่ยทำงานได้แค่หกเดือนปีหนึ่งก็ออกแล้วก็เปลี่ยนที่ใหม่เรื่อยๆเนี่ยเวลาดาวเข้าลักษณะประมาณนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเลิกเขาเรียกว่า เอ่อเลิกออกงานแล้วไปสมัครงานใหม่แต่สำหรับคนที่แบบดาวเจ้าเรือนการงานเป็นเกษตรอะไรพวกนี้ต่อให้ดาวเป็นยังไงก็แล้วแต่เขาก็อยู่ของเขาจนเกษียณน่ะอยู่กันไปจนยาวๆน่ะนะมันก็เป็นอิทธิพลของดวงดาวนะแต่เอาล่ะดาวเจ้าเรือนเอ่อมรณะตรงนี้กัมมะมรณะเนี่ยจะสิ้นสุดนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ดาวพระ อาทิตย์ย้ายในวันที่สิบเจ็ดนี่ย้ายเข้ามานี่เลยวันที่สิบเจ็ดนะเวลาตีสองยี่สิบแปดนาทีนะตอนนี้ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะกัมมะสุภะเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณเองมีโอกาสนะที่จะได้รับโอกาสต่างๆแล้วแต่สายงานของคุณนะสมมติคุณเป็นเซลล์นะ คุณไปขายสินค้าคุณไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีเกณฑ์นะที่เขาเองจะ อุดหนุนนะครับหรือซื้อผลิตภัณฑ์หรือสินค้าอะไรของคุณแต่ว่าดาวพระอาทิตย์อย่าเป็นการกินีนะถ้าดาวพระอาทิตย์เป็นการกินีจรเนี่ยมันก็จะพลิกมันจะยากจากที่คุยครั้งเดียวอาจจะคุย สองถึงสาม ครั้งอาจจะต้องมีการโอ้โห หลายอย่างนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับเอาละแต่ดูทั่วๆไปแล้วถือว่าดีนะครับนะดาวเวลาดาวหลังวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะนะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะไปสุภะอันนี้ถือว่าดีที่สุดแล้วนะมีโอกาสเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะอันนี้อันนี้ก็แล้วแต่ เขาเรียกว่าแล้วแต่โรงงานนะหรือบริษัทของแต่ละคนเนาะนะว่าเขาจะมีกำหนดช่วงไหนถ้าบังเอิญมีกำหนดในช่วงนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะครับนะก็ถือว่าโอเคแหละและดาวพระอาทิตย์ตรงนี้เป็นตำแหน่งมหาจักรมหาจักรเนี่ยส่วนใหญ่จะเลือกเลือกมาจากความสามารถของเรานะมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ฝ่าจะได้ต้องบุกบันฟันฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายังเกมยศยิ่งเพลงจึงมีให้ได้ดีใจนะฮะมันก็จะเป็นบ่งบอกถึงว่าโอ้โหเป็นอะไรที่เราต้องสู้นะมันต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับนะเพราะคำว่ามหาจักรเนี่ยเหมือนมหาจักรพรรดิอะนะครับโอ้โหยิ่งใหญ่อะไรประมาณนี้นะนะครับก็ต้องสู้นิดนึงและดาวลักษณะประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนการงานของเราเองเนี่ย ในเดือนนี้เราก็ยังกุมกับดาวพระพุธนะนะครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนลาภผล เห็นไหมคุณมีเกณฑ์นะที่จะมีโชคมีลาภนะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนคอยช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์ค้ำจูนเนี่ยนะให้คุณโชว์ฝีมือเอ่อโชว์ฝีมือโชว์ศักยภาพนะครับนะก็ถือว่าโอเคแหละนะเพราะดาวตรงเนี้ยถือว่าโอเคอย่างดาวเนี้ยดาวพระอาทิตย์นะเขาเรียกว่าเป็นคู่วิชาการนะครับส่วนดาวพระศุกร์เป็นคู่มิตรกับพระอังคารเนี่ยเป็นคู่มิตรก็ถือว่าให้คุณนะก็ถือว่าโอเคแหละนะก็ถือว่าโดดเด่นนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามีอะไรอีกนะอ่ะดูดาวพระเสาร์กันหน่อยสินะครับดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสหชะเขาเรียกว่าโดดเด่นในเรื่องของการติดต่ออยู่แล้วนะครับการติดต่อนะมีการเล็งกับดาวพระพุธที่เป็นคู่สมพลนะ ติดต่อเพื่อให้เกิดอะไรลาภผลเงินทองนะความสำเร็จในเรื่องของต่างๆนะครับติดต่อเพื่อให้สำเร็จเกี่ยวในเรื่องของการงานนะครับนะแต่ว่าดาวที่เล็งกันเนี่ยก็ต้องบอกว่า เอ่อจะเกิดเหตุก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างกระตุ้นนะมันถึงจะเกิดเหตุเช่นมีเหตุบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเข้าไปทำนะอย่างเงี้ยดาวดาวเล็งกันเนี่ยจะแสดงผลแต่ถ้าเกิดอยู่แบบอยู่เฉยๆอยู่ชิวๆไม่มีการเคลื่อนไหวมีอะไรเนี่ยท่านก็ก็เล็งๆกันไปนะมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ก็ถือว่าดาวเจ้าเรือนสหชาติเป็นเกษตรเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าถือว่าสุดยอดแล้วนะครับก็ถือว่าดีแล้วล่ะนะก็ถือว่า ถือว่าเป็นอะไรที่โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการเดินทาง นะโดดเด่นเกี่ยวในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การทำให้คนรู้จักคนหมู่มากอะไรต่างๆเนี่ยนะครับถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับนะก็สรุปนะครับในช่วงของเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยดีหลายๆด้านเลยนะครับนะการเงินก็ดีนะการเงินก็ไปอยู่ในเรือนของเอ่อพันธุนะการเงินก็เงินแล้วยังได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์อันนี้ถือว่าดีเลยนะส่วนในเรือนคู่ครองเนี่ยดาวพระราหูไปเล็งลักษณะประมาณนี้ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ก็มีเกณฑ์ที่จะได้คนดีมีความสามารถหรือคนที่ถูกใจ นะครับมาร่วมงานหรือมาเป็นคู่ชีวิตหรือมาเป็น หุ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าโอเคเลยและดาวที่เป็นคู่มิตรมากุมกันนะครับนะตัวเราเองเนี่ยมากุมกับดาวพระศุกร์ด้วยนะที่เป็นเจ้าเรือนคู่ครองก็มีเกณฑ์ที่จะเอ่อเขาเรียกว่าไงนะอยู่กันก่อนแต่งก็มีนะอ่ะหรืออยากจะแต่งงานก็บอกคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ก็มีเกณฑ์เพราะว่า ตอนนี้ดาวสุภะค่อนข้างที่จะเด่นอยู่นะครับนะดาวสุภะเนี่ยมีดาวเข้ามากองหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นกัมมะสุภะไม่ว่าจะเป็นลาภะสุภะนะไอ้ตรงนี้ถือว่าโอเคแหละนะถ้าเกิดท่านใดอยากจะแต่งงานหรืออะไรเงี้ยสินสอดทองมั่นไปขอสาวหรืออะไรเงี้ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะนะครับนะก็ถือว่าโอเคแหละนะก็ในเดือนนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับผมเอาละนะยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้าไปชมมาผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอเข้ามาอภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดเลขห้าเลขเก้าเพื่อทำให้ YouTube มองเห็นช่องผมนะก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับเอาละผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับนะสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเรียนวิชาโหราศาสตร์เราจะมีการเปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เนี่ยทั้งหมดสองช่วงนะครับนะเราจะสอนทุกวันพุธเลยนะนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไปหลักสูตรด้วยกันทั้งหมดหกเดือนเดือนละแปดร้อยบาทนะต่อหนึ่งวิชานะเราก็จะมีการเปิดสอนนะครับเวลาเก้าโมงเช้าไปจนถึงสิบเอ็ดโมงเช้าเนี่ยเป็นเวลาสองชั่วโมงอันเนี้ยเราจะเรียกว่าภาคเบื้องต้นสำหรับคนที่ไม่มีความรู้หรือมีความรู้นิดหน่อยนะจะเป็น หลักสูตรพื้นฐานเลยนะครับนะ อาจารย์ท่านเดียวกันสอนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเวลาช่วงสิบเอ็ดโมงไปจนถึงบ่ายโมงนะนะครับก็จะเป็นสอนภาคพยากรณ์นะก็คืออาจารย์คนเดิมนั่นแหละนะครับสอนนะก็เท่ากับว่านะครับจะเปิดสองช่วงนะฮะก็คือช่วงเช้าเป็นภาคเบื้องต้นนะครับส่วนในช่วงของรอบสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงก็เป็นภาคพยากรณ์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะวิชาละแปดร้อยบาทนะนะครับนะแล้วก็เราจะมีการสอนนะครับออนไลน์นะครับก็คือคนไหนที่สะดวกมาที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติก็มาเรียนในห้องเรียนนะครับนะแล้วท่านใดเนี่ยไม่มีเวลาเลยแต่อยากเรียนคุณก็สามารถเรียนได้นะครับทางออนไลน์นะก็ราคาแปดร้อยบาทเหมือนกันนะครับนะไม่ว่าจะเรียนออนไลน์หรือจะเรียน ที่ห้องก็ราคาแปดร้อยบาทนะฮะเอาละนะผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้อาจารย์ผู้สอนเนี่ยก็คืออาจารย์วิทูลบุญชัยศรีมีประสบการณ์ในการสอนเนี่ยยี่สิบถึงสามสิบปีโหเก่งมากนะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะอาจารย์ตังจังหนับผู้มีคนติดตามนะครับอยู่ สองแสน กว่าเกือบ สามแสน นะก็สองท่านนี้ก็ร่วมกันสอนนะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาทางผมนะครับหรือให้ผมลงทะเบียนให้ก็ได้นะครับผมเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ชอบนะครับ ภาพมงคลเสริมฮวงจุ้ยต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตกแต่งบ้านตกแต่งโรงแรมนะฮะก็สามารถติดต่อไปที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า สี่ เจ็ด สี่ สี่ สอง แปด นะครับผมครับสวัสดีครับ